ครับสวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เอา เรือชุดใหม่มาอัปเดตให้ดูกันนะครับ เป็นออเดอร์ชุดใหม่นะครับ ทั้งหมดก็5ลำ ก็จะเป็นเรือจำลองขนาด30ฝีพาย4ลำแล้วก็ ขนาด12ฝีพาย1ลำนะครับ อันนี้ก็ขึ้นโครงสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะเริ่มขุดภายในละ ขุดตกแต่งภายใน อันนี้ก็เอามาอัปเดตให้ดูกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูทรงเรือกัน นะครับนี่30ฝีพาย เรือก็จะประมาณนี้นะครับ นี่อีกลำหนึ่ง นี่ยังไม่ได้ขุดข้างในนะครับเพิ่งขึ้นเสร็จหมาดๆแล้ว กาวเพิ่งแห้ง นะครับ นี่ครับ แต่ละลำทรงก็จะคล้ายๆกันเนาะ นี่ อันนี้เป็นออเดอร์ของลูกค้าเจ้าเดียวเลยนะครับ30ฝีพาย4ลำ ก็เขาก็เป็นลูกค้าประจำนะครับ เฉพาะปีนี้ก็สั่งมา2รอบแล้วรอบละ2ลำรอบละ3ลำ6ลำ มาที่นี้ สั่งเข้ามาอีก4ลำนะครับ ส่วนลำนี้ก็12ฝีพายครับ ทรงก็จะประมาณนี้ ก็ทำเป็น ลูกค้าต้องการเรือ55ฝีพายนะครับ จำลองแบบ55ฝีพายแต่ว่า ทำความยาวขนาด12ฝีพาย สถานที่ตั้งไม่พอ <laughs> ก็เลยสั่งเอาขนาด12ฝีพายไปแต่จะเป็นเรือ55ฝีพายเนาะ จำลองแบบ55ฝีพายมีกงมีกระทงนั่งมีตะหม้อมีราวกลาง แล้วก็ มีกาบ เหมือนเรือใหญ่เรือยาวใหญ่ทั่วไป นะครับไม่ใช่เรือนั่งท้อง12ฝีพาย ครับนี่ก็เอามาอัปเดตให้ดูกันครับ เรือ30ฝีพายก็มีเรืออะไรมั่งนะ แม่พายทองทิพย์นะครับแล้วก็กระจกเพชรนะครับ2ลำ ส่วนอีก2ลำนั่น ลูกค้าบอกไม่ต้องมีชื่อก็ได้ สงสัยจะไปทำเองนะครับ นี่ครับก็มาอัปเดตให้ดูครับ นี่ทรงเรือนะครับ ก็เดี๋ยว ถึงขั้นตอนไหนก็จะเอามาอัปเดตให้ดูกันอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับเรือชุดนี้นะครับผม คลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับสวัสดีครับ